โกเบ เอส เค ครับ หกสิบขีดแปดนะครับ มีลายแยกนะครับ ห้าแสนห้าครับ แอร์ฟิล์มพร้อม เดี๋ยวเช็คให้ครับ ระบบเร็วแรงครับ หรือเก่านอกครับสวยๆเลย เอส เค หกสิบขีดแปดครับ สวยกิฟ สเปคศูนย์บ้านเราเลย สวยๆเลยพี่ ระบบดีครับ ทำงานไวนะครับทุกระบบ ห้าแสนห้าครับแอร์ฟิล์มเดี๋ยวเช็คเช็คแอร์ให้ครับแล้วก็มีฟิล์มให้ แถมฟิล์มให้ครับ ฝากไว้อีกคันครับคันนี้สวยเลยครับ ห้าแสนห้าครับ มีลายแยกนะครับลายแยกมี ระบบทำงานไวครับทำงานไว ปั๊มดีมากเลย ครับ ฝากไว้อีกคันครับวันนี้ เอ เค หกสิบครับสวยเก็บเก็บ รถนอกสเปคศูนย์บ้านเราครับ จัดไปครับห้าแสนห้าครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปยังถนนหมายเลขหนึ่งแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่ง
ฝากไว้อีกคันครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ครับ โกเบ เอส เค หกสิบขีดแปดครับ สอบถามได้ครับ ระบบดีครับ นิ่มนวล ไวครับ คล่อง ฝากไว้คันครับ ขอบคุณครับ